เรื่องนี้ยาวนะคะป้าแก้วก็ลงลงให้แต่ว่าลองมาทำเป็นคลิปดูเพราะว่าหลายท่านที่ ไม่อ่านจนจบนะคะก็จะไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าเรื่องราวมันยาวมากนะคะคือป้าแก้วไปฟังเรื่องนี้มามันก็แทบช็อกเลยนะคะคือมีครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวลูกชาย หัวหน้าครอบครัวคือคนเป็นพ่อไปทำงานที่ต่างประเทศเพื่อจะเอาเงินมาให้ลูกเมียให้มีความสุขพอกลับมาก็มาสร้างบ้านนะคะอยู่ไปสักพักหนึ่งเงินก็หมดเพราะว่าเอาไปสร้างสร้างบ้านจนหมดนะคะเขาก็เลยทำวีซ่าเพื่อที่จะไปทำงานอีกนะคะการไปทำงานครั้งนี้ มีเวลาสามปีนะคะซึ่งเขาจะต้องอยู่ประเทศนั้นสามปีคิดว่าไปครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะไปเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกเมียได้อยู่อย่างสุขสบาย หลังจากที่เขาไปแล้วเขาก็ส่งเงินกลับมาให้เมียเพื่อดูแลลูกนะคะส่งมาครั้งละเยอะนะคะเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายให้เมียเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งแต่รอบนี้คนเป็นเมียได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขาก็ชักจูง ชักจูงอย่างไรไม่รู้จนกระทั่งนำพาไปเข้าบ่อนนะคะจนผัวส่งเงินมาเท่าไหร่เมียก็เอาไปถลุงจนหมดและสั่งห้ามลูกสาวห้ามบอกพ่อเด็ดขาดนะคะ หลังจากที่พ่อกลับจากต่างประเทศคือคิดว่าเงินตรงเนี้ยมันน่าจะพอแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งหมดสัญญาวีซ่าสามปีนะคะก็พอมาถึงเมืองไทยก็รู้ว่าเงินที่ส่งมาเมียเอาไปถลุงจนหมดเขาเสียใจมากสุดท้ายเขาก็คอต่อๆนะคะแต่คนเป็นเมียก็ไม่สำนึกนะคะแล้วก็ยังไม่เลิกยิ่งทำให้ ครอบครัวนี้นะคะล้มเหลวแต่ก็ยังดีที่ยังมีบ้านเหลืออยู่ คนเป็นลูกสาว เริ่มเข้าชั้นมัธยมด้วยความที่เข้าในวัยสาววันหนึ่งแม่จับลูกสาวแต่งตัวนะคะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวดีๆบอกว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปธุระนะคะซึ่งหลังจากไปถึงแล้วแม่ก็บอกอ่ะรออยู่ในห้องนะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปทำธุระแม่ก็หายไปนะคะแล้วพอแม่กลับมานะคะเธอนอนรออยู่ในห้องแม่เปิดประตูเข้ามาแล้วทีนี้ข้างหลังแม่มีผู้ชายคนหนึ่งเธอก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นใครนะคะแต่แม่ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ปิดประตูแล้วก็บอกว่าโชคดีนะนะคะบอกผู้ชายคนนั้นหลังจากนั้นผู้ชายก็เข้ามานะคะก็คงจะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกว่า บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจไม่คิดว่าคนเป็นแม่จะทำกับเธอได้ขนาดนี้เธอก็เลยโทรไปหาเพื่อนเก่าซึ่งเรียนชั้นประถมมัธยมมาด้วยกันเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะแต่พ่อแม่ของเพื่อนได้ย้ายไปเปิดร้านขายอาหารที่พัทยาเธอก็ บอกเล่าทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นกับเธอนะคะให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าถ้าอึดอัดใจก็มาอยู่กับกูนะคะหลังจากนั้นเธอก็หนีออกจากบ้านแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนแล้วก็บอกทุกอย่างให้พ่อแม่เพื่อนฟังพ่อแม่เพื่อนก็สงสารเพราะว่ารู้จักกับครอบครัวของเธอดีแต่ไม่คิดว่าพ่อไอ้แม่ของเธอจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้แล้วก็เสียใจกับการจากไปของพ่อเธอด้วยนะคะ เธออยู่ช่วยงานทุกอย่างร้านของแม่ของเพื่อนนะคะกลางวันจะขายอาหารตามสั่งส่วนกลางคืนก็จะเปิดเป็นผับเล็กๆนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็จะมีฝรั่งเที่ยวเข้าเที่ยวออกนะคะนั่งสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปด้วยในบรรดาลูกค้าฝรั่งก็จะมีฝรั่งคนหนึ่งเป็นฝรั่งเยอรมันชื่อลุงจอร์จนะคะแกอายุห้าสิบปี แกจะมาเมืองไทยทุกปีนะคะช่วงตุลาพฤศจิกาแล้วก็จะกลับไปเยอรมันนะคะแกเที่ยวมาเที่ยวไปแบบเนี้ยทุกปีนะคะลุงจอร์จเคยมีเมียแต่เมียแกเป็นมะเร็งแล้วก็จากไปนะคะแต่แกก็ยังครองตัวตัวโสดมาตลอดจนกระทั่งมาเจอกับสาวน้อยคนนี้แกก็ทาบทามกับแม่ของเพื่อนว่าชอบน้องคนนี้อยากแต่งงานด้วยแม่เพื่อนก็บอกนะคะว่าลุงจอร์จเป็นคนดีนะแต่เธอบอกว่าเธอไม่ชอบคนแก่แล้วก็ไม่ชอบคนกินเหล้าเพราะว่าสักวันหนึ่งพอกินเหล้าเมาแล้วก็จะหยุมหัวเธอในที่สุดแม่ของเพื่อนก็นำความไปบอกลุงจอร์จเมื่อได้ฟังดังนั้นลุงแกก็บอกว่าให้ไปบอกกับสาวน้อยคนนั้นนะคะว่าต่อไปนี้เขาจะเลิกดื่มนะคะจะทำตัวเป็นคนดีแล้วแกก็พูด แล้วก็ทำได้จริงๆนะคะ จนทำให้สาวน้อยใจอ่อนและยอมตกลงปลงใจกับลุงจอร์จ ทีนี้ฝรั่งก็ถามเรื่องครอบครัวของเธอเธอก็เล่าให้ฟังทุกอย่างยกเว้นเรื่องที่แม่พาแม่พาไปให้คนอื่นย่ำยีนะคะเธอพาฝรั่งกลับมาบ้านเกิดพอไปถึงบ้านที่เคยอยู่ก็แปลกใจว่าทำไม ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในบ้านของเธอนะคะแล้วเขาก็ไปถามนะคะกดออดถามเจ้าของบ้านหลังนั้นก็มาบอกว่าอ๋อ ฉันซื้อบ้านหลังนี้มาเธอก็เลยถามหาเจ้าของเก่านะคะเขาก็บอกว่านู่นไปเช่าบ้านอยู่ท้ายซอยห้องแถวเล็กๆนู่นนะคะ เธอก็ตามไปแล้วก็เจอแม่ซึ่งสภาพแม่ ให้นึกถึงภาพของอีนางลำยองนะคะ สภาพนั้นเลยพอพอเห็นหน้าแม่ก็ด่าเธอต่างๆนานาสารพัดนะคะชีวิตกูตกต่ำนู่นนี่นั่นเพราะมึงหนีไปนะคะแต่พอเห็นฝรั่งแม่ก็ นั่นผัวมึงเหรอแล้วก็จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เธอก็เลยบอกว่าฝรั่งจะมาให้ค่าสินสอดแม่ก็พูดจาดีนะคะหลังจากนั้น ลุงจอร์จก็ให้เงินไปแปดแสนบาทเธอบอกแม่ว่าเอาเงินตรงเนี้ย ไปไถ่บ้านไปซื้อบ้านกลับมานะแม่แม่ก็บอกเออเดี๋ยวกูจัดการเองนะคะหลังจากนั้นเธอก็ ให้เบอร์โทรแม่ไว้แล้วก็เธอก็บินไปต่างประเทศกับลุงจอร์จนะคะ หลังจากที่กลับจากต่างประเทศเธอก็โทรไปหาแม่เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ แม่ก็ด่าเลยนะคะด่าเลยว่ากูโทรหามึงเป็นร้อยร้อยสายนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อที่จะขอเงินช่วยเหลือ อ บอกว่าน้องชายตอนนี้โดนจับนะคะต้องการเงินเพื่อที่จะไปสู้คดีเธอก็เล่าให้แฟนฟังแฟนก็ส่งเงินให้ให้แม่นะคะจากนั้นแม่ก็หายไปแต่ก็ไม่นานนะคะก็โทรมาอีกว่าตัวเองโดนจับอยู่ในเขตต่างประเทศเพราะที่ที่นั่นเขาเล่นกันก็ก็ก็รู้ๆนะเธอก็วิ่งเต้นสู้คดีแฟนฝรั่งก็ช่วยจากนั้นไม่นานแม่ก็โทรมาบอกว่าน้องไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเธอก็ส่งเงินให้ใช้แต่ตอนหลังมารู้ว่าแม่โกหกนะคะเพื่อที่จะเอาเงิน แม่จะรบกวนเรื่องเงินเงินทองทองแบบนี้ประจำจนในที่สุดนะคะ แม่โทรมาบอกว่าน้องโดนจับคราวนี้ไม่รอดแน่ๆทั้ง ทั้งขายทั้งนะ แต่รอบนี้ต้องเสียเงินเยอะแน่ๆเธอไม่กล้าไปบอกฝรั่งแล้วก็บอกปฏิเสธแม่ไปพอปฏิเสธแม่แม่สาปแช่งเธอต่างๆนานาตัดขาดความเป็นพ่อแม่เป็นลูกกันเลยนะคะหลังจากนั้นไม่นานอาการของเธอก็เปลี่ยนไป นั่งคุยคนเดียวปั๊มปั๊มเปอเพออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงซูบผอมไม่กินไม่อะไรเลยนะคะสามีก็ช่วยทุกวิถีทางไปหาหมอนะคะสุดท้ายก็ไม่หายจนในที่สุดแม่ของเพื่อนเห็นอาการไม่ดีก็บอกแบบนี้มันน่าจะโดนของนะแล้วก็พาเธอไปหาพระทำการแก้ของซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานเป็นปีในที่สุดอาการของเธอก็ดีขึ้นและก็รู้ว่าคนที่ทำใส่เธอก็คือแม่ของเธอนั่นเองนะคะจะกะจะกะจะเอาให้ตายเลยนะคะเธอรู้สึกเสียใจมากแต่ก็ตัดไม่ขาดเนาะแม่ลูกกันแล้วก็ เธอก็ก้มกราบสามีแล้วบอกว่า ขอเลิกนะคะเพราะว่าไม่อยากให้สามีมาเจออะไรแย่ๆแบบนี้นะคะอยากจะเลิกแต่ว่าสามีไม่ยอมเลิกนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง แล้วก็ให้เธอพาไปหาแม่ของเธอนะคะ ฝรั่งยื่นคำขาดว่าต่อจากนี้จะไม่มีการช่วยเป็นเงินก้อนอีกฉันจะให้เงินเธอใช้แค่เดือนละหนึ่งหมื่นบาทแล้วฉันจะพาเมียของฉันกลับไปอยู่ต่างประเทศและจะไม่กลับมาไทยอีกเลยนะคะหลังจากที่ลุงจอร์จพาเธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เธอไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆก็ทำทำงานไปนะคะก็หางานทำซึ่งชีวิตสุขสบายตอนนี้มีความสุขมากไม่อยากข้องเกี่ยวไม่อยาก ติดต่อแม่เลยเพราะว่า เธอมองย้อนกลับไปนะคะว่าทำไมแม่ของเธอทำกับเธอได้ขนาดนี้นะคะทั้งที่เป็นลูกแท้ๆนะคะแต่ก็อย่างว่าแหละนะเรื่องเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันซึ่งเกิดมาเพื่อใช้กรรมซึ่งกันและกันเนาะยังไงก็แม่ก็คือแม่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแม่กับพ่อพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณจะถูกเสมอไปนะคะอันไหนที่ลดละเลิกได้งดส่งให้ได้ป้อนให้ได้เยอะๆนะคะบางครั้งที่ป้าแก้วเห็นมีฝรั่งนะคะหลายๆคนที่ทางครอบครัวขอมาเท่าไหร่ก็ให้โดยไม่ถามเหตุผลว่าจะเอาไปใช้อะไรไปทำอะไรนะคะเพราะว่า บางครั้งถึงแม้จะรู้ว่าพ่อแม่เอาเงินไปทำอะไรแต่ก็ยังคงส่งให้ใช้นะคะสุดท้ายตัวเองก็ไม่เหลืออะไรนะคะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจใครหลายๆคนนะคะที่การ รักพ่อแม่หรือการช่วยเหลือหรือการแบกเอาความกตัญญูไว้บนบ่ามันหนักนะคะก็ลดลดละละเลิกเลิกลงบ้างก็ดีนะคะเพื่อให้นึกถึงชีวิตครอบครัวของตัวเองที่อยู่ต่างประเทศกับสามีนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นญาติพี่น้องถ้าไม่เหลือบาขวาแรงก็ก็ให้เงินเขาใช้ก็บ้างก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าทุ่มสุดตัวนะคะ ยังไงก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนนะคะถ้าตัดเรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรออกไปนะคะ ก็ นะคะแม่ก็ก็ก็เต็มกลืนเหมือนกันนะคะ